ครับ
ค่ะ
ค่ะในช่วงเช้าคุณวิกิตบอกว่าตลาดหุ้นไทยปรับฐานถอยมาน่าจะถอยรับที่1314ใช่หรือเปล่าคะ
ใช่ครับ ตรงนั้นเป็น stop loss ด้วยเหมือนกันนะครับ
ฮะ
การขึ้นมารอบนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันเป็น dead cat bounce อะนะครับ มันก็ความยั่งยืนมันหาได้ยากเหมือนกัน แต่ก็โดยรวมๆแล้ว ผมว่าแถวๆประมาณ 1314 เนี่ย น่าจะไปดูกันอีกทีวันพรุ่งนี้ละกันนะครับ วันนี้ก็ระมัดระวังไว้นะครับอย่าเพิ่งไปต้องรีบรับอะไรมากนะครับ
อืม
ก็รอดูนะครับ 4 โมงเย็นว่ามันขายลงมาแล้วตลาดจะยืนได้ไหม 1,314 1,315 แถวนี้แหละนะครับ
ก็ถือว่าทะลุแนวไปถึงแนวต้านที่เรามองกันนะฮะ1330 1360
ก็ 1330 นะครับ เป็นจุดที่เทคนิคมองกันคงเหมือนกันหมดทุกค่ายแหละนะครับ
อืม
คือถ้ามันปิดยืนได้ก็สวยนะครับ แต่ว่าถ้าปิดยืนไม่ได้เนี่ยก็ลงมาข้างล่างใหม่ นะครับ 1,314 1,315 ซึ่งแถวนี้ก็ รอดูวันพรุ่งนี้ก็ได้ครับ
ค่ะสมมติถ้าในช่วง4 โมงเย็นนี้นะคะปิดตลาดปั๊บไหลลงหลุด1,300แล้วฮะ
อุ้ยคงไม่หลุด 1,300 ครับวันนี้ แต่ว่าก็คงจะ ทำให้รู้สึกใจหายใจคว่ำได้สำหรับคนที่เก็งกำไรในระยะสั้นๆครับ
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะก็ต้องรอดูตัวเลขที่คุณวิกิตพูดถึงนะฮะ
อืมค่ะ
ใช่ เทคนิคก็รอดูแถวนี้นะครับ ซึ่งถ้าหลุดก็หยุดเล่นนะครับ เหมือนเดิมเราก็จะกลับลงมาดูกันใหม่อีกทีนึงว่า แถวบริเวณ 1,300 นะครับเราจะเด้งได้อีกสักเท่าไหร่ อย่าลืมว่าตลาดโดยรวมคือมัน ยังมีความเปราะบางอยู่สูงนะครับ มันเป็นการ rebound ในกรอบขาลงก็อย่างที่เรียนเตือนนะครับ
ค่ะค่ะค่ะ
แต่ก็มั่นใจได้ครับว่ารอบนี้ลงมาย้ำฐานอีกครั้งหนึ่งเนี่ยภายในเดือนนี้แหละนะครับจะเป็นช่วงกลางเดือนหรือ อะไรก็แล้วแต่ผมว่าจบขาลง
ถ้าจะลงรอบนี้นะฮะ
ใช่ คือต้องลงมาอีกขาหนึ่งอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าไอ้การหยั่งลงมาอีกขาหนึ่งเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงบริเวณไหนนะครับ1,250 หรือต่ำกว่า 1,250 ลงมานะครับ ก็ต้องมารอดูแล้วว่าจะหยั่งขาที่สองลงมาตรงไหนนะครับ ยังไงก็ต้องมีครับ
ค่ะยังไงก็ต้องมีต่อเนื่องนะฮะแต่ตอนนี้ตัวที่ดึงตลาดก็มีเคเบนะฮะที่เขียวอยู่
ใช่ใช่ ก็ แบงค์เนี่ยผมว่าบางตัวเนี่ย PE มัน7เท่า8เท่าเอง
ค่ะอย่างเช่น KTB
นะครับเพราะว่ากำไรครึ่งปีเนี่ยมันทำได้ไปครึ่งหนึ่งของเป้าละ ส่วนครึ่งที่เหลือเนี่ยคงไม่ยากที่จะทำได้ตามเป้า ถ้ากำไรเนี่ยนะครับทำได้ตามที่เราคาดเนี่ย อย่าง K-Bank ตอนนี้ PE มันประมาณ9เท่า นะครับ ตัวของKTB PE 7เท่า นะครับ แบงก์ใหญ่ PE ขนาด7เท่า8เท่านี่ไม่ได้เห็นมานานมากแล้วนะครับ แล้วก็อย่าง K-Bank เองอาจจะมีในเรื่องของตัว XD รออยู่ประมาณช่วง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นช่วงสัปดาห์หน้านะครับ ก็น่าจะเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ราคาหุ้นเนี่ยมันยังลงไม่ได้แรงอยู่ในช่วงนี้สำหรับกลุ่มแบงค์นะครับ
โอ
อื้
อ๋อถ้า XD ปั๊บนี่อาจจะหล่นเลยนะฮะ
เป็นไปได้ครับเพราะว่าเวลาที่มัน
อืมอืม
XD เสร็จก็อาจจะมีแรงถ้าหุ้นตกนะครับก็จะมีแรงมายืมหุ้น short อีกทีหนึ่งนะครับ
อืมค่ะค่ะก็
อืม
มีแรง
ค่ะ อย่างนี้จะแนะนำกลยุทธ์นักลงทุนยังไงคะในช่วงนี้อะค่ะ
ก็ความผันผวนจะมีอยู่ค่อนข้างสูง ก็ใครที่คิดว่า จะรอลงทุนรอบใหญ่นะครับกินยาวๆหน่อยนึงอาจจะได้รอบอยู่ประมาณสักช่วง ขึ้นไปถึงประมาณ 1,300 1,400 นะครับบวกๆก็รอจังหวะในการซื้อและกันสำหรับขาที่จะลงมาอีกครั้งหนึ่งในช่วงประมาณเดือนกันยายนนี้แหละนะครับแต่ใครที่เล่นสั้นเนี่ยนะครับซื้อขายขายนะครับก็ให้วาง stop loss เอาไว้ที่ 1,314 เอาไว้ให้ดีนะครับถ้ายืนได้ดีดกลับขึ้นไปก็เล่นไปเล่นมาอยู่ในกรอบ 1,360 นะครับแล้วก็ 1,314
อืมก็ถ้าเกิดอะไรขึ้น stop ไปเลยสำหรับท่านที่เล่นเก่งนะฮะ
ใช่เพราะว่าถ้าหลุดจากตรงนั้นมันอาจจะมีdownside มาอีกสัก20 จุดนะครับแล้วก็ค่อยมาตั้งหลักกันใหม่
อืมอืม
สำหรับคนที่เก็งกำไรผมไม่ค่อยห่วงอยู่แล้วครับแต่ว่าผมห่วงคนที่ซื้อไปแล้วติดหุ้นสูงๆนะครับแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรกับพอร์ตมากกว่านะครับแต่ว่าก็คงไม่ต้องกังวลมากครับหุ้นมันมีขึ้นมีลงอยู่ละนะครับเวลาที่มันลงมาเยอะๆเดี๋ยวสักวันหนึ่งมันก็กลับขึ้นไปเพียงแต่ว่าให้มันหาขาแรกให้เจอก่อนละกันแต่ส่วนใหญ่แล้วขาแรกจะยังไม่ได้กลับขึ้นไปในทันเกิน
อืมอืมอืม ค่ะ ค่ะ
1,600 นะครับ
ค่ะ
ให้ขึ้นไปสร้างฐานจากตรง low ก่อนให้ได้นะครับอาจจะเป็น low แถว 1,200 หรือ 1,250 ก็แล้วแต่นะครับขึ้นไปขาที่1เนี่ยเดี๋ยวเราควรจะได้เห็นประมาณสัก 1,400 ก่อนนะครับแล้วก็ย่อลงมาขาที่2นะครับเป็น leg ที่2ของการปรับฐานเนี่ยให้ low สูงกว่า 1,300 เนี่ยผมว่าเราจะได้เห็น leg ที่3ขา3เนี่ยขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็คงจะได้เห็นรอบขาขึ้น รอบใหญ่เนี่ยในช่วงปีหน้ากันนะครับแต่ว่าก็คงอย่าไปคาดหวังเยอะนะครับว่าตลาดเนี่ย จะขึ้นอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วก็ผมก็เชื่อว่าตลาดก็ไม่ได้ลงตลอดเวลาเหมือนกันยังไงก็ต้องมีแกลบให้กลับลงมาเล่นกันอยู่แล้วนะครับก็รอหน่อยละกันครับแถวประมาณในกรอบตรงนี้แหละนะครับสำหรับ
ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะรอจนถึง
การลงทุน
4:30 นะคะคุณวิกิตว่าจะ stop loss เกิดตัวเลขที่1314กันหรือเปล่านะฮะ
ครับสำหรับระยะสั้นๆนะครับ
ค่ะค่ะ ค่ะโอเคขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
ค่ะ